ครับสวัสดีครับ หล่าสวนคือเก่าคนเก่าคนเดิมหล่าสวนแอลซิ่งคือเก่าครับ
บื้อ
อ่ามื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาแต่ว่าบ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาเจ้าของ
เป็นหยัง
มายามอายามไส้
เออผู้ใด
โกวิทวิไลมาศ
บ่
บ่แม่นตีตะกองเก่งเด้บ่แม่นเก่งตะกองท่อมเด้
เนี่ย เออ
เก่งฮอดลำ
ขึ้นมาลงหัวเราะละ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผมโกวินไม่ได้มาศครับผม
เจ้าก็ยังมาถามเรากันว่าเราเราดำเล่าได้บ่
เออ โอ้ยเพิ่นก็ว่าเออ
เอาบ่ถามแล้ว
เออ
เพิ่นว่าอยู่ดอกว่าเคยร้องเคยล่ำแม่นครับเคยร้องเคยล่ำผู้ละอยู่วงขวัญดารานํ
เออ
พูดแล้ว
บ้วน
เอ่อพ่องบผู้ละเทพรังสรรค์ผู้ละ
พอยังงบ
โว้ย
เออ
เห็นบ่อย่างนี้ฮู้จักบ่ว่าไผเป็นไผ
เออล่ำอยู่หันแต่ว่าสิบแปดปีพุ่นจนลูกสาวใหญ่เป็นสาวเรียนจบ
พูด
บ้วน
ปวชพุ่นละ
ว้าว่ามันว่ามันค่อยๆ
เออวันนี้มันก็คือว่าเนาะอายุคนมันก็บ่อยู่กับชีเนาะสังขารมันก็คือว่าล่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออ
เออ
อืม
จังจันมาเล่นน้ำจังซี่โอ้ยมันก็ถามอยู่ดอกว่าเป็นบ่ล่ะมันแม่นอีหลีบ่ได้ตัวผู้ใดครับ
เออ
มาปั๊บ แม่ข่อยเห็นบักควายอยู่ในสาเจ้า ข่อยนำเลย
โอ้ยบ่ได้ว่าอันแนวของอยากของกินน่ะอยู่ใครอยู่หน้าหัวสวนในสาพี่น้องไปมาอยากกินโอ้ยบ่เป็นหยัง
อืม ข่อย กล้วย
อืม
เออคนอีสาน
มักมาขึ้นหน่วยใหญ่เถอะกล้วย
ห้วยหน่วยใหญ่อยู่ให้มันแก่ก็ยังมาตัดเอาเด้อ
มันมันบ่มีเสียสีสุกนะ
เออ
มันมีแตะขึ้นใหม่ๆ
เออมัน มันว่าคันแก่กันจังซี่ล่ะคนอีสานบ้านเฮา
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้
ว่า
อัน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 อีหยังก็ ขึ้นคือกอกมาคือเจียวเห็นไหม
โอ้ อันอยู่น้ำขวัญดาราน้ำพองบมาเทพรักษานั่น ล่ำเลืองซื้อคือต่องอคือเกี่ยว
อืม
โอ
เออคนที่พ่อหูจักอยู่
้ อ
อืม
ผมนี่เป็นผู้
ืม
เจ้า
เรียนจานคด
เจ้าจานโคตรเตี่ย
แมนจานคดเออกะ
อืม
เอาแต่ก่อนมึงด้วยจานโคตรเนี่ยมัน
พี่ เฮ้ย
อืม
เนี่ยยังสี่ตัวโอ้ย
เป็นยังไงนี่
กันเบ้าเนี่ยก็มีแต่อยากให้ร้องให้ล่ำอยากให้
อืม
อืม
ล่ำให้เบิ่งให้ฟังเนาะ
เอาเอ้ยปฏิดอันนี้ไว้มันจิไปเสียงออก
อืม
ว้า
เอ
หามึงเอ้ย
้ยเอาแค่คนละตัวครับพี่น้อง <laughs> เอาเอา
โอ้ หมอแคนสวนอีหลีอ่ะ
อืม
เออได้ยิน ว่าหมอร้องหมอลำอยู่ไสเราอยากไปลื้อฟื้น โอ้คนรักษาวัฒนธรรมได้ดีอีหลีตัวนี้ไหม จานเขาเดินมากำ โนนโกธาฟ้าตั้งงน
โอ้ยลวกขึ้นสะบัดเลยนะเว้ย
เออ
มันแม
นั่ง่มันล้มบ่ดีว่ะ
จังซี่ตัวมันร่วมมาลวงกันบ่
เออหมอลำเต็มที่เลยครับพี่น้องครับ
เอาแม่ไว้เนี่ย
เอา
เออ
ตัวมันกระดอกกระเดียดจัง
ธรรมชาติธรรมชาติน้ำไหหน้าเฮานี่ล่ะ
เอาเอา
เฮ้ย
ถ้าพี่น้องสนดกสนใจเคยเบิ่งคือเก่าว่าก็สิว่า
อืม
เออ
นะ
บื้อบาดเพียวอะไรครับพี่น้องครับ
จานโคเดินมากำ โนนโกธาฟ้าตั้งงน โอ้ยเล่าเขาใหญ่ทอผู้พน เส้นถนนบ้านเพื่อนกวงมันสมบ้านพัฒนา บ้านหลังใดล่ะแม่ป่าบ้านจานซื้อแม่หือลุงบ่อนเพิ่นมีงัวควายฝูงผู้เพิ่นเป็นดอกนายหอย ยินเขาฝอยยินเขาเว้าบ่ท่านเห็นแต่หูข่าว จานคดมาเดาสาวจนมาฮอดเด้อวางนี้ เฮือนหลังนี้แม่นบ่น้อย ไทยเฮือนเอ่ย โอ้ บ่ได้ร่ำโดนมันเป็นจังซี่ล่ะอาจารย์เอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้ร่ำโดน
เออ
เดี๋ยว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 
จนเฒ่าจนแก่ปานนี้เอาไป
ท่านอัน ท่านขวัญดารามาจ้างไปเป็นพระเอกอีกไปอีกบ่
โอ้ยมันก็เหนียมเหนียมอยู่ล่ะเออเหนียมเหนียมอยู่ เบื้องหน้าเบื้องตาสังขารมันบ่คือเก่าคือหลังแล้ว
ห่วย บาย
คันให้ไปเล่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็น
โอ้
เออเออนั่นล่ะ
ตาเป็นยายแต่สิคืออยู่
โอ้ เออ
ยายเป็นพระเอกเถอะ
ป่าเป็น
บ้าบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกจักก่อนนะก่อนสิเศร้านี่ไป
โอ้
มันมัน
ยนัว
วันตายมันโดนโดนฟังเท่านึงเนี่ยมา
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ก่อนไปใส่เกาะ
ขวัญจันโคตร
จานคนที่ไปใส่เกาะเมื่อกี้นี่
อันอัน
อาจารย์ก็จะพยายามเชียว
ที่ไปยำเที่ยว
โอ
ทันนี้เดียวนี่
้
เออสิไปล่อขาของแม่เชียวจะ
อืม
ว้าย
ได้
จันโคตรจะไปลอกกาของเมเซียว
โอ้พวกกว่าอยู่มันก็จะไปจากสาร
เออบัดนี้ฟังจานโคตรชีวาจังไหนอีกจักก่อนนึงให้พี่น้องทั้งบ้านฟังเต็มเต็มครับ
โอ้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 
เอา
สีไพ่เอ้ยพี่พ่อมาอยากใด แนวหนึ่งแนวใด มาด้วยใจเฮาหักคิดถึงจังมาเยี่ยม
ว่า
บ่ต้องเตรียมมาให้ ของแนวใด บ่ต้องตะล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 ะ
เพื่อน
ของอยากได้แห้งแห้งข่อยบ่กล้าบอกเจ้า คันสิเว้ากะส่วนอาย เทิงยานว่าคิดลาย เทิงยานนายความประสงค์ย่านบ่ตรงแนวความคิดสิ่งพี่หวังสิพังลม เลยปักจมใจไว้จากวันใดสิได้สวน เดี๋ยวนี้นั้น อ้ายหากเกิดไข้ปวง
ไหวไหว
แล้วค่อยแค่
อย่าแก้ไขอันนี้อยู่น้ำเจ้าเป็นผู้เดียว
โอ้ย
ว่าสิลอกกาของ
สีไผ่เอ้ย ขั้นมันเจ้าแก้ให้ ไข่ปวงกะคงหายคงบ่ตายหงายชัก ได้กุศลมันทางเต่า
โอ้
อันสิ่งของเงินทองเขา อย่าหามา เด้อย่อยืน คอยอยากได้แนวอื่นเดี๋ยวนี้มันขั้นอยู่นั่น
ว่าด้วยนะ
อันแนวเจ้าว่าสงวน
เออ
คำนางเอ๋
เออน่ะ
ย นี่ล่ะสีไพอันแนวข่อยอยากได้เนี่ยคืออันนี้ละล่ะให้ข่อยจันหอ
พี่น้องมวนบ่ทางบ้านเด้อ
โอ
กดอันอ่าเบิ่งขายยาให้จบเลยเด้อแล้วก็
้ เออ
ต่อไปนี่
สวด
จังก็นี่ขวัญ
ครับ
เออ
ดาราเฮาอ่ะ
เออ
สัวสิละเล่นสัวสิละล่ำแต่ละเสียบ่มันธรรมดาเสียงมันก็ส่งบ่คือเก่าคือหลังเด้อพี่น้องผู้เบิ่งผู้ฟังก็ได้
ลูก โอ้โหลูกลูกลูกเล่นทั้งแพ้วผ้าเพื่อเก่าเว้ย
เออ
เออแม่น
ก็ จะจำได้แน่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งสอนให้เฮาเรียนเขียนมาเนาะเออ
ป้าสิบแปดปีคนละ
อืม
ธรรมดาแล้ว
นี่จะคอยเห็นเจ้าล้ำเต็มๆมือนี่แล้ววะ
เอ้าฝากฝากไว้กันแล้วกันเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องเคยบงขมตั้งแต่ยังข้าวเป็นนุ่มเป็นแน่นอยู่เดี๋ยวนี้อายุบ่หน่อยเลยเกือบสิหกสิบแล้วล่ะ
ครับครับ เออ เมื่อนี้สิให้ออกให้ออกเรื่อยๆครับท่านพี่
เนี่ย
เออ
น้องสนใจสิออกเรื่อยๆ
เออ ท่าน
แม่น
คลิปนี้
พี่น้อง เบิ่งกันพี่น้อง
ขอลาพี่และน้องสักก่อน
เออ
เนาะสวัสดีคร
ครัับผม
บ